มาจองตั๋วรถไฟนะคะ ไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กับลูกค้าค่ะ การที่เราเป็นตัวแทนประกันชีวิตอะเราก็เหมือน ดารานะคะ เราก็จะต้องมีแฟนคลับของเรา มีคนที่จะเป็นลมใต้ปีกของเรา คุณก็ต้องแบบว่าคีปลูกค้าของคุณนะให้อยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าการที่เราจะขายประกันได้คือความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็การสนิทสนมการรู้จักกัน เราต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนคนไม่รู้จักให้กลายเป็นคนรู้จัก แล้วเพิ่มคนไม่รู้จักใหม่ๆทุกวันทุกวันคุณจะต้องเพิ่มนะคะ ปัจจุบันเนี่ยการเพิ่มคนไม่รู้จักเนี่ยมันง่าย เนื่องจากว่ามันมีออนไลน์ เพราะฉะนั้นทุกๆวันนะคะคุณจะต้องเพิ่มเพื่อน ใน LINE กดติดตามนะคะ ใน LINE ในเฟซนะคะ แล้วก็ TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ทุกช่องทางที่จะมีหนทางที่จะให้คุณรู้จักหรือให้ คนเขารู้จักเรานะคะ แล้วส่วนลูกค้าเก่าๆของเราอะค่ะ เราก็ต้องคีปเขาไว้นะคะ นี่ก็มาจอง ที่ สถานีรถไฟบ้านโป่งค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มาประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่รถคันนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุเป็นสถานีคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ค่ะ